ไปเราไปเปลี่ยนชุดกัน โอ้ยตื่นเต้นมากเราไม่ไหวแล้ว คลาวโด
コースタ
คอสตา
ー。アモールカードとリゾートウェアの交換はこちらです。
เราสามารถเปลี่ยน อุ้ยเราได้มาสองไหนดูซิมีอะไรบ้าง อุ้ย โอ Ocean Chocobo อย่างนั้นเหรอ Wild Surf ไม่เอา อีกอีกร้านหนึ่งมันเป็นยังไง
わかります。
อีกร้านหนึ่งมันเป็นยังไง มันดีนะ มันแบบไม่ spoil เราอะ มันใส่เป็นสีเทาอะ ตัวคลาวทำให้เราแบบ
水着に
ยังไม่เห็นคลาวอ๋อนี่ไงที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนชุด โอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวแล้วโคสตา
アモールカードとリゾートウェアの交換はこちらで承ります。
ไหนมา อ้าวเหมือนกันนี่ เฮ้ย ฉันต้องซื้อทั้งสองแบบดิ ฉันต้องซื้อทั้งสองแบบ ไปเปลี่ยนชุดได้เลย resort wear 着替えるコスタデルソ街中にあるเอ่อウェアเอ่อ移行เอ่อ衣装เอ่อ移行室利用しましょう。更衣室更衣室うん。ビーチ近くやサイドジョニーの近くなど。あー、ได้เลยจ้า
ございました。良いバカンスを。
มาแค่นี้ก็ยังจะต้องใช้ ใช้น้องวิลลี่ โอ้กดผิดจ้า ขอโทษจ้า sorry no ลง ลงหน่อยเด้อ เย้ โอ้ texture แบบ <laughs> texture โคตรพิกเซลอะ เอาเราจะ อ้า งา โอ้ย 野生 <laughs> 野生を解き放ち、どんな波でも乗りこなせるリゾートウェアです。野生แปลว่าคำว่า wild แปลว่า野生แปลว่าคำว่าสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่า โอเค ก็ต้องใส่ตัวนี้สิ <laughs> ฮ่า ฮ่าฮ่า อุ๊ย อุ๊ย ไม่ไหวอ่ะ ในขอลองอันนี้หน่อย <laughs> แล้วมันโป๊ไปอ่ะ โป๊เกิน รับไม่ไหว อันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้เหมือนโซล่าเลยอ่ะ <laughs> 波を駆け抜けるチョコボのように <laughs> 爽やかなリゾートウェアです。โอเค เออเหมือน เหมือนโจโกโบตัวน้อยที่แหวกว่ายเอ่อข้ามน้ำข้ามทะเล เป็นเอ่อชุด resort wear ที่ซาวายากะแปลว่าเหมือนแบบว่า bright นะคะ โอเค อันนี้เป็นชุดของโจโกโบ และอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า ปลดปล่อยพลังสัตว์ป่าความไวรุโดในตัวของคุณ แล้วก็สามารถจะ เอ่อว่ายน้ำข้ามผ่าน เอ่อคลื่นทะเลแบบไหนก็ตามได้โอ้ย <laughs> ขออันนี้แล้วกันนะ ถึงแม้ว่าเลือดกำเดาฉันจะไหลแต่ก็ไม่เป็นไร เขาทำมาเขาทำมาให้ใช้แล้วก็ก็ใช้ใช้ไปไปเสร็จแล้วไปเข็ดเตะไปกันเลยทุกคน X เสร็จยังอ่ะ Oh my god <laughs> Oh my god ไม่ไม่ไม่ได้นึกเลยว่าจะจะมาเห็นคุณคลาวอะไรแบบนี้อ่ะไม่ไม่ได้นึกมาก่อน โอ้ <laughs> โอเคไปไปไปลงหาดกัน
どこも予約でいっぱいだってさ。
นี่ไงเจ้าชายชุดดำ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อที่เป็นชุด ฮัลโหล เอออือ โอ้นี่มีที่ล้างเท้าด้วยนะทุกคน ไม่เอาทรายออก ไป
海を楽しむ準備はバッチリですね。ビーチに入りますか？
เอ่อคุณได้ คุณได้พร้อมสำหรับการลงทะเลแล้วใช่ไหม จะเข้าไปในหาดหรือเปล่า เธอดูในหาดสิมันมีชายชุดดำแบบเดินไปมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเขาปล่อยให้ลงไปได้อะต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะทุกคน โอ้ยบาเลตไปรอแล้ว อุ้ยเราอยากเห็นสาวๆแล้วอ่ะเขาจะแต่งชุดยังไงอ่ะทุกคน
お、なんだあいつら。
อ๋อไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะมันอะไรกันเนี่ยอ๋อโถเอ้ยทำบรรยากาศเสียหมด
雰囲気台無し。
おう、来たか。
โอ้มาแล้วอย่างนั้นเหรอ
黒マンタが集まってるらしい。
<laughs> ทุกคนฉันไม่พร้อมอ่ะฉันไม่พร้อมจริงๆ <laughs> ขอหายใจแล้วนึง โอเคพวกเอ่อเจ้าพวกชายชุดดำเนี่ยมันพวกผ้าคลุมสีดำเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้นะนะ แล้วบาเลตก็บอกเออโอ้ยฉันฉันฉันชุดชุดบาเลตฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันชุดคลาวฉันก็ทำใจไม่ได้เหมือนกัน
なんかしたってわけでもねえのによ。
ถึงจะไม่ได้มาทำอะไรแบบแปลกๆก็เถอะ
勝手に怖がったり気味悪がって、
แต่ว่าทำให้ทุกคนน่ะแบบว่า
犬ころみたいに追い払おうとしやがる。
ทุกทำให้ทุกคนน่ะรู้สึกไม่ดีกันไปหมดเลยนะ
気味悪い。
ほら、あっち行けよ。
อีอะไรกันเนี่ย ไปทางนู้นสิแก
こら、何してやがる。
เอ้ย เจ้าพวกบ้าเอ้ย ทำอะไรกัน อุ๊ย